<gasps> โอ้ สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาทดลองทำสไลม์ชีสดิปกันค่ะ น้องแนะนำกันมาใต้ล่างคลิปเนาะก็แนะนำได้นะสูตรง่ายๆอะไรเงี้ยจะมาลองทำดูวันนี้ก็คืออุปกรณ์น้อยมาก แล้วปาปาภาลองอ่านแล้วเหมือนจะแบบอืมสูตรนี้น่าจะดีนะโอเคถ้าไงเราไปดูวิธีทำและอุปกรณ์กันเลยค่ะตามไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะให้เราใส่กาวน้ำขุ่นลงไปห้าช้อนน้องๆถามว่าพี่พาใช้กาวขุ่นยี่ห้ออื่นได้ไหมได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเอลเมอร์ก็ได้นะคะทุกคน ได้ทุกยี่ห้อเลยได้เหมือนกันค่ะเนื่องจากไปงานเขามาแบบว่าไปแถมไปไปซื้อของเขามาก็เลยแบบใช้ซะหน่อยใช้แล้วเหมือน ช่องดูดีขึ้นมาร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ <laughs> ใส่สีเหลืองลงไปค่ะหนึ่งหยดพอใส่คิริอิลงไปสี่ปั๊มค่ะ เนื่องจากคิริอิไม่ค่อยได้ใช้เลยนะช่วงนี้เนาะ นี่นะ ว้าว คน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 ให้ละเอียดแบบนี้นะคะอุปกรณ์ไม่มีอะไรแล้วทุกคนอาจจะมีตอนท้ายที่เราจะมาทำตัวชีสดิปที่เอาไว้โรยหน้าแค่นั้นเองเนาะก็เก๋ๆนะ ป้าพาคิดว่าอันนี้เก๋สุดใส่น้ำยาทำสลามลงไปเนื่องจากเป็นกาวขุ่นเราก็ต้องใช้บอแลกนะคะ จะทำให้เป็นสลามเร็วค่ะ ถ้าเป็นแบบอื่นอาจจะแบบว่าเข้มข้นไม่พออาจต้องใช้เวลานวดและคนนานหน่อย ต้องมีติดบ้านไว้นะบอแลกเนี่ย ถ้าทุกคนได้มาแล้วนะชีสหนึบๆแบบนี้เลยนะคะ แต่เราจะมาทำตัวโรยหน้ากันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ใช้น้ำร้อนไม่ได้เนาะไม่งั้นมันจะเป็นขุยๆอ่ะจะเรียกว่าไงอ่ะใช้น้ำร้อนไม่ได้เดี๋ยวต้องใช้ความพยายามอย่างเดียว <laughs> ความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนอันนี้เราจะละลายน้ำประมาณสักสองช้อนโต๊ะเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันสักสองนะ หนึ่ง สอง ค่อยๆละลายค่ะ ก็ได้ทุกคนได้แล้วนะคะนี่ละลายแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้เราก็จะราดชีสลงไปเลยนะทุกคน <gasps> โอ้ ว้าว โอ้ <laughs> ชีสหกทุกคน โอ้ น่าเล่นเป็น สองพัน ล้านเท่าเลยอ่ะ อ่ะเพิ่งรู้ว่าแค่ราดแค่นี้ก็ดูน่าเล่นแล้วนะเนี่ยหรือยังไงคะ อุ้ยใครชอบกินชีสบ้างคะ มันจะรสชาตินัวๆเค็มๆเนาะ โอ้อยากไปหาชีสกินเลยอะไปทอดเฟรนช์ฟรายแป๊บได้ปะ <laughs> พักคลิปไปก่อน อุ้ยน่าเล่นมากกำลังไหลไปแล้วทุกคน โอ้ยไหล เราเล่นเลยนะคะ อุ้ย อุ้ย มันมีความ หนึบๆเหมือนมีเกลืออยู่ชั้นด้านบนอีกหนึ่งนึงทุกคน เหมือนมีเยื่อกระดาษ ว้าว ว้าว เหมือนไข่ ไข่แดงใช่เหมือนไข่แดงมีอีกอันหนึ่ง อู้ เล่นแล้วฟินสุดๆเลยทุกคนดู เห็นปะมันมีความเป็นยืดๆอย่างเงี้ย เจ๋งอ้าเหมือนอีกอย่างเหมือนไข่แดง <laughs> เหมือนไข่แดงอย่างเดียวเอามาคลุกเล่นเลยอย่างเงี้ยโอ้ขอบคุณน้องฟูจิมากๆเลยฟูจิป่ะ จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะอ่านผ่านๆนะต้องขอโทษด้วยนะไม่ได้จดไว้เลยนะแบบดูสูตรนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออสูตรนี้น่าจะผ่านนะคะขอบคุณน้องด้วยนะใครแนะนำสูตรง่ายๆมาได้ใต้ล่างคลิปนะเดี๋ยวถ้าป้าพาอ่านเจอแล้วมันน่าสนใจจะเอามาลองทำดู ให้ทุกคนดูแบบนี้บ้างนะคะเรียบร้อยแล้วแทงไอคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะขอตัวไปเล่นสลามก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ